สวัสดีครับ พบกับ Eagle of Know อีกครั้ง วันนี้มานำเสนอเรื่องอะไรนั้น เชิญติดตามรับฟังกันได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ
ขั้นตอนการลุ้นโชคกับ Eager of Know หนึ่ง กดไลค์เพจ สอง กดติดตาม สาม กดชมวิดีโอ กดติดตามหรือ Subscribe Channel Eager of Know ใน YouTube หรือจะเป็น Car of Know Look Good Home of Know ซึ่ง Channel ดังต่อไปนี้จะมีคลิปใหม่มาให้คุณชมได้ทุกวันครับ เลือกวิดีโอที่คุณชอบแล้วกดแชร์ไปที่ Facebook ใส่แฮชแท็ก อี โอ เค แจกทอง ตั้งค่าเป็นสาธารณะ แล้วโพสต์ไปที่หน้าวอลของคุณ แล้วเข้าเพจ Eager of Know กดส่งข้อความ ส่งรูปแคปหน้าจอของโพสต์ที่คุณแชร์ เข้ามาในกล่องข้อความของเพจ Eager of Know ก่อนเวลา สิบสองนาฬิกาของทุกวันศุกร์ ยิ่งแชร์มาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก แล้วมาลุ้นทองกันในไลฟ์สดของ Eager of Know ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มครับ
ชีวประวัติหลวงปู่สมชาย ทิติวิริโย หลวงปู่สมชาย ทิติวิริโย ท่านเป็นชาวจังหวัดร้อยเอ็ด เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ตรงกับวันอังคารขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน ห้า ปีฉลู เวลาเที่ยงวัน ณ หมู่บ้านลาวเงี้ยว ตำบลจันหาร อำเภอจังหาร จังหวัดร้อยเอ็ดในตระกูลที่เป็นชาวฮินดู หลวงปู่สมชายเป็นบุตรคนที่สองของโยมบิดาชื่อ สอนมติยาภักดิ์ โยมมารดา บุญมติยาภักดิ์ โยมมารดาของท่านเป็นบุตร คนเล็กของคุณหลวงเสนาผู้นำศาสนาพราหมณ์ในท้องถิ่นนั้น หลวงปู่สมชายทิติวิริโย ท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันถึงสองคนคือ หนึ่ง นายหมูมติยาภักดิ์ สอง หลวงปู่สมชายทิติวิริโย หลวงปู่สมชายได้ถือกำเนิดในสกุลของศาสนาพราหมณ์วันที่หลวงปู่สมชายกำเนิดนั้นเป็นวันตรงกับเวลาประกอบพิธีทางศาสนาพอเริ่มขบวนแห่มารดาของท่านให้กำเนิดท่านซึ่งทำให้พิธีการทางศาสนาที่กำลังกระทำอยู่ต้องหยุดชะงักลงด้วยนิมิตหมายอันนี้ คุณตาหรือคุณหลวงเสนาจึงได้ทำนายไว้ว่าหลวงปู่สมชายจะเป็นผู้เปลี่ยนแปลงศาสนาเดิมของตระกูลและก็เป็นไปตามนั้นเพราะท่านมีความสนใจในธรรมะทางพุทธศาสนาท่านชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามากโดยท่านมีอุปนิสัยในทางธรรมตั้งแต่อายุสิบหกปี ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ในทางฆราวาสจนถึงอายุสิบเก้าปีด้วยความเบื่อหน่ายต่อความเป็นอยู่ของโลกที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายและเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่เที่ยงท่านจึงคิดที่จะสละเพศฆราวาสออกบวชในบวรพุทธศาสนาเพื่อแสวงหาความพ้นทุกข์ ท่านได้บรรพชาเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดปีวอกอายุสิบเก้าปีณอุโบสถวัดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีท่านเจ้าพระโพธิญาณมุนีเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ธรรมยุทธเป็นพระอุปชาท่านได้ถวายตัวเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นภูริพัฒน์เถระ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่วัดป่าบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ท่านได้ทำการอุปสมบทณ พันธสีมาวัดศรีโพเมืองจังหวัดสกลนครเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์เป็นพระอุปชา หลวงปู่ฝันอาจโรเป็นกัมมวาจาจารย์หลวงปู่ กงมาจิระปุญโญเป็นพระอนุสาวนาจารย์ครูบาอาจารย์ที่กล่าวมาทั้งหมดล้วนแต่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นทั้งสิ้นโดยเฉพาะ ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์นั้นเป็นพระอุปชาของหลวงปู่ ฝั้นอาจโรอีกด้วยดังนั้นจึงกล่าวได้ว่าหลวงปู่สมชายทิติวิริโยเป็นทั้งลูกศิษย์หลานศิษย์และเหลนศิษย์ของหลวงปู่มั่นภายหลังจากอุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้วหลังจากประพฤติปฏิบัติธรรมจนซาบซึ้งในพระศาสนาพอสมควรแล้วท่านได้นำเอาธรรมะไปอบรมสั่งสอนประชาชนในท้องถิ่นเดิมของท่าน จนปัจจุบันหันมานับถือพระพุทธศาสนาจนหมดสิ้น ชีวิตในเยาว์วัยเมื่อหลวงปู่สมชายมีอายุได้สองขวบมารดาของท่านก็ถึงมรณกรรมคุณตาของท่านก็รับภาระเลี้ยงดูสิ้นบุญของคุณตาหลวงปู่สมชายก็มาอาศัยอยู่กับญาติซึ่งมีฐานะเป็นลูกพี่ลูกน้องแต่เมื่อมีสะใภ้ได้เสียชีวิตจากไป ท่านต้องรับภาระเลี้ยงดูหลาน สี่ถึงห้า คนแทน เพราะพี่ชายเมื่อสิ้นพี่สะใภ้ก็กระทำตัวเป็นนักเลงหัวไม้ หาได้สนใจในหน้าที่ของพ่อที่มีต่อลูกไม่ ท่านจึงได้พยายามสร้างฐานะขึ้นมาให้ทัดเทียมกับผู้อื่นโดยอุปนิสัยที่เป็นผู้มีนิสัยเด็ดเดี่ยว เอาจริงถ้าตั้งใจจะทำสิ่งใดแล้วต้องทำให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี เป็นนักเสียสละบำเพ็ญประโยชน์ของส่วนรวมไม่เห็นแก่ความเหนื่อยยาก เป็นผู้มีความทรหดอดทน กล้าหาญ ท่านได้สร้างฐานะขึ้นมาจนสำเร็จเป็นที่เคารพยกย่องนับถือของตระกูลตลอดจนคนทั่วไปในหมู่บ้าน ระลึกชาติได้ตอนที่ท่านยังไม่บวช เวลาท่านนอน มือท่านทั้งสองข้างมาพนมเข้าหากันและบริกรรมว่า โอมปฐวีปฐวีปฐวี ข้านั้นก็นั่งขัดสมาธิหลุดปุ๊บก็ระลึกถึงชาติเก่าทันที ท่านบอกว่าเป็นอยู่อย่างนี้ระลึกได้ถึงสี่ปีทุกคืน และเป็นไปอัตโนมัติว่าชาติที่หนึ่งนั้น ท่านเกิดเป็นฤาษีบวชเป็นฤาษี ลุงของท่านเป็นหัวหน้าฤาษีในชาตินั้น ชาตินี้ลุงของท่านก็กลับมาเป็นพ่อของท่านชาติที่สองก็เป็นอย่างนั้นอีก ชาติที่สามได้เกิดเป็นลูกชาวประมง พอโตขึ้นหน่อย พ่อแม่ก็ให้ออกไปหาปลาเพราะเป็นชาวประมง แต่ท่านไม่เอา ท่านก็เลยบวช พอไปก็ไปพบกับสำนักของฤาษีอีก พอกลับชาตินี้คือชาติปัจจุบัน ท่านก็กลับมาเป็นลูกของลุงในชาติอดีตคือฤาษีนั่นเอง กลับมาเกิดเป็นพ่อของท่าน การสนใจในธรรมะ ดังที่รู้กันอยู่แล้ว เดิมท่านอยู่ในตระกูลชาวฮินดู ขณะที่คุณตายังมีชีวิตอยู่ ท่านก็มีความสนใจในทางธรรมะ ของทางพระพุทธศาสนา ท่านได้เสาะแสวงหาหนังสือพุทธประวัติมาอ่าน บางทีก็แอบไปฟังเทศน์จากท่านพระอาจารย์นาค โคโส ซึ่งเป็นพระปฏิบัติกรรมฐานในสายหลวงปู่มั่น การกระทำนี้ท่านต้องแอบกระทำ เพราะเป็นการกระทำผิดต่อศาสนาเดิมอย่างร้ายแรงและยิ่งถ้าคุณตาของท่านรู้ก็ยิ่งจะต้องทำโทษสถานหนัก แต่การกระทำของท่านก็หารอดพ้นสายตาของคุณตาไม่ ท่านถูกคุณตาทำโทษ บางครั้งถูกเฆี่ยนตี และมัดมือไพร่หลังตากแดด ท่านก็ไม่เคยร้องไห้ ไม่เคยร้องขอความเห็นใจจากผู้ลงโทษเลยเด็ดขาด ท่านได้แต่นิ่งเงียบ เฉยตลอดเวลา แต่ก็หาเข็ดหลาบ ท่านยังคงสนใจในทางธรรมะ ทำบุญและไปเรียนรู้ทางสำนักปฏิบัติฟังเทศน์จากพระกรรมฐานต่างๆ แต่เป็นการกระทำที่ระมัดระวังยิ่งขึ้น เหตุการณ์ต่างๆภายในครอบครัวของพี่ชายที่เกิดขึ้น ยิ่งเป็นสิ่งกระตุ้นให้ท่านหันเข้าสู่โลก กุตรธรรมมากขึ้น เบื่อหน่ายในฆราวาสนิสัย มีความพอใจในเพศนักบวชมากขึ้น เมื่อเห็นว่าท่านปฏิบัติหน้าที่ภายในครอบครัวสมบูรณ์เป็นเวลาอันสมควรแล้ว จึงได้ขออนุญาตจากพี่ชายขอบวช พี่ชายท่านก็อนุญาตเพราะคิดว่าเป็นไปได้ยาก เข้าสู่ร่มกาสาวพัก เมื่อพี่ชายอนุญาตแล้ว หลวงปู่สมชายได้เดินทางไปฝากตัวเป็นนาคกับท่านอาจารย์เพ่งวัดป่าศรีไพไว อยู่ฝึกฝนอบรมพอสมควรจึงได้บรรพชาเป็นสามเณรณวัดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด มีท่านเจ้าคุณพระโพมุนีเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดธรรมยุทธเป็นพระอุปชาวันที่ห้ามิถุนายนพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ดตรงกับวันจันทร์ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดปีวอกพำนักจำพรรษาณวัดป่าศรีไพรวันหนึ่งพรรษาขณะนั้นท่านมีอายุประมาณสิบเก้าปี ในระหว่างที่จำพรรษาอยู่ได้ยินกิตติศักดิ์ว่าหลวงปู่มั่นภูริตะเถระเป็นพระอรหันต์ผู้หมดจดจากกิเลสใครจะได้เห็นพระอรหันต์ ขียาศพในสมัยปัจจุบัน จึงกราบลาท่านอาจารย์ติดตามพระอาจารย์ป่อง จนะทสาโรและคณะสี่ห้ารูปเดินทางมุ่งสู่สำนักหลวงปู่มั่นจนลุถึงเขตสาขาสำนักหลวงปู่มั่นคือสำนักท่านอาจารย์ผู้วัดป่าบ้านโคกมะนาวซึ่งเป็นสำนักหน้าด่านอยู่รอบนอกอยู่ฝึกฝนอบรมจิตใจและมารยาทพอสมควรแล้วได้พากันไปมอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด ที่วัดป่าหนองผือตำบล นาในอำเภอพันธนานิคมจังหวัดสกลนคร ขณะที่ยังเป็นสามเณรอยู่หลังจากเข้าไปมอบกายถวายตัวเป็นลูกศิษย์ภูริตะเถระแล้วท่านก็ได้ตั้งใจศึกษาธรรมะข้อวัตรปฏิบัติทั้งปวง เมื่อเห็นว่าจวนจะถึงฤดูกาลพรรษาจึงได้กราบลาหลวงปู่มั่นออกไปบำเพ็ญและจำพรรษาอยู่กับท่านพระอาจารย์กงมาจิระปุณโญวัดดอยธรรมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครที่สำนักหลวงปู่มั่นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด เพื่อคอยเวลาไปศึกษาธรรมะในโอกาสต่อไปเมื่อท่านอาจารย์อายุครบ ยี่สิบ ปีพอที่จะกระทำการ ยัตติตุตถากรรมเป็นพระภิกษุใน บรมพระพุทธศาสนาได้แล้วหลวงปู่มั่นภูริตะเถระก็ได้มอบผ้าสังฆฐินก็ได้มอบผ้าสังฆติให้พื้นหนึ่งมีขันสิบเอ็ดขัน ช้อนส้อมทองเหลืองหนึ่งคู่รวมอยู่ในการอุปสมบทหลวงปู่สมชายเห็นว่าเป็นผ้าของครูบาอาจารย์ที่เคยใช้แล้วลูกศิษย์ไม่ควรเอามาใช้เพราะจัดอยู่ในประเภทบริโภคเจดีย์ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาแก่ศิษยานุศิษย์ท่านจึงเก็บเอาไว้หลวงปู่มั่นได้ทราบเจตนาจึงได้สั่งให้คุณแม่ นุชชวานนท์ ซึ่งเป็นโยมอุปฐานของท่านที่สำคัญคนหนึ่งจัดการหาผ้าสังคติใหม่มาถวาย เมื่อจัดบริขารทุกอย่างเรียบร้อยแล้วหลวงปู่มั่นได้สั่งให้ท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์เป็นพระอุปชาหลวงปู่ฟั่นอาจโรเป็นพระกรรมการวาจาจารย์สั่งให้พระอาจารย์กงมาจิระปุญโญเป็นพระอนุสาวนาจารย์ทำการอุปสมบทกรรมณ พันธสีมาวัดศรีโพเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครโดยมีหลวงปู่ฟั่นอาจโรเป็นเจ้าอาวาส ออกแสวงหาโมกขธรรมในสมัยหลวงปู่สมชายทิติวิริโยยังเป็นนวกะภิกษุได้ออกบำเพ็ญสมาธิแสวงหาโมกขธรรมโดยตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมตลอดมาเพื่อพิสูจน์ความจริงในพระศาสนาสถานที่ที่ท่านใช้บำเพ็ญกรรมฐานนั้นเป็นสถานที่ที่ซึ่งนักปฏิบัติธรรมหรือพระกรรมฐานชอบแสวงหาความสงบวิเวก โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระปฏิบัติสายหลวงปู่มั่นสถานที่นั้นคือภูวัว ซึ่งมีเทือกเขายาวติดต่อกันทั้งยังมีภูเขาลูกเล็กบ้างใหญ่บ้างสลับซับซ้อนจนถึงฝั่งแม่น้ำโขงตลอดจนสำนักต่างๆที่เป็นศิษย์หลวงปู่มั่นจนอายุพรรษาเข้าขั้น เถระภูมิท่านเห็นสมควรเป็นนิสัยมุกกะตะคือผลจากการถือนิสัยกับอาจารย์ได้แล้วก็ได้จาริกเสาะแสวงหาสถานที่สงบวิเวกเพื่อบำเพ็ญกรรมฐานบางครั้งไปองค์เดียว บางครั้งก็มีเพื่อนสหธรรมมิกติดตามไปด้วย เฉพาะทางภาคอีสานท่านเคยธุดงค์ผ่านเกือบทุกจังหวัดในการเดินธุดงค์ปฏิบัติกรรมฐานของท่านนั้นท่านเป็นพระที่เอาจริงปฏิบัติจังเด็ดเดี่ยวและประกอบด้วยเคยมีบารมีมาแต่ก่อนท่านจึงเป็นพระที่มีบุญญาอภินิหารมากมายมีเรื่องเล่ากันว่าวันหนึ่งขณะที่ท่านปักกรดบำเพ็ญเพียรอยู่ที่ แถบจังหวัดสกลนครบังเอิญมีพระเจ้าอาวาสวัดหนึ่งที่เคยรักใคร่ชอบพอกันมากมรณภาพลงเมื่อข่าวทราบถึงหลวงปู่ท่านจึงคิดว่าเอท่านภัย ท่านไก่เรานี่ชอบกันมากจะไม่ไปเยี่ยมก็จะน่าเกลียดครั้นจะไปมือเปล่าก็เป็นการไม่สมควรจึงคิดว่าอยากกันนั้นเลยเราจะขอร้องให้ญาติโยมไปหาหน่อไม้ป่าเอาไปฝากสักสองสามกระสอบก็จะเป็นการดีเมื่อคิดอย่างนั้นแล้วจึงเอ่ยปากบอกญาติโยมที่มาหาญาติโยมก็เต็มใจพากันออกหาหน่อไม้มาถวายตามความประสงค์ แต่ก็ไม่สามารถหาตามความต้องการเพราะปรากฏว่ามีคนมาหักเสียก่อนแล้วจึงได้ติดไม้ติดมือมาไม่กี่หน่อ ทางด้านหลวงปู่สมชายเมื่อญาติโยมกลับมารายงานดังนั้นก็คิดว่าเอเราจะไปเยี่ยมศพอย่างไรได้เราอะไรอะไรก็ไม่มีติดมือไป จะอยู่ต่อไปก็อายเขาเพราะพระชอบชอบกันยังไปเยี่ยมอย่ากันนั้นเลยเราดีดีกว่าจึงบอกกับญาติโยมว่าถ้ากันนั้นอาตมาจะต้องขอลาโยมโยมไปก่อนแล้วนะอยู่ไม่ได้อายเขาญาติโยมก็อ้อนวอนให้อยู่ก่อนเถอะจะได้เป็นที่พึ่งได้อบรมธรรมะกันบ้างเมื่อญาติโยมอ้อนวอนอย่างนั้นท่านก็ใจอ่อนนั่งนิ่งอยู่สักครู่หนึ่งแล้วก็บอกกับญาติโยมว่าอาตมาจะอยู่ต่อไปละแต่ญาติโยมจะต้องออกไปหาหน่อไม้อีกครั้งถ้าได้อาตมาจะอยู่ต่อถ้าไม่ได้อาตมาก็ต้องไปแน่ ญาติโยมก็อึ้งแต่ก็ต้องตกลงเพราะอยากให้อยู่ต่างก็คิดจะหาได้อย่างไรเมื่อกี้ก็ไปแล้วยังไม่ได้แต่ด้วยความยากให้ท่านอยู่จึงจำเป็นต้องออกไปหาอีกครั้งคราวนี้ออกไปกันหลายต่อหลายคนเอากระสอบเตรียมไปด้วยพอออกไปได้หน่อยเดียวเท่านั้นทุกคนต้องตกตะลึงเพราะปรากฏว่ามีลิงตูดแดงๆไม่รู้ว่ามาจากไหนมากมายแถวนั้นไม่เคยมีลิงประเภทนี้มาก่อน ฝูงลิงต่างก็หักหน่อไม้จากกลางกอไผ่โยนลงมากลายเกลื่อนไปหมดญาติโยมไม่ต้องหักเลยทำหน้าที่แต่เพียงเก็บใส่กระสอบอย่างเดียวเดี๋ยวเดียวเต็ม สามสี่ กระสอบเกินความต้องการต่างคนต่างพูดโจงขานกันใหญ่ว่าเอหน่อไม้มาจากไหนเมื่อตะกี้พวกเราไม่เห็นมีเลยลิงก็ไม่มีหน่อไม้ก็ไม่มีน่าอัศจรรย์ใจเป็นจริงๆนี่คงจะเป็นบุญญาของพวกเราและบุญญาธิการของท่านหลวงปู่สมชายจึงทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นพ่อกลับมาก็เข้ารายงานหลวงปู่และเรียนถามท่านว่าลิงและหน่อไม้นั้นมาจากไหนกัน หลวงปู่ตอบอย่างยิ้มๆว่าเทวดาเขาคงจะเอ็นดูญาติโยมกลัวว่าอาตมาจะไปจากที่นี่กระมังเขาจึงลงมาช่วยญาติโยมมาเอาหน่อไม้ให้ญาติโยมก็พนมมือสาธุขึ้นพร้อมๆกันแต่ต่างก็นึกว่านี่คงเป็นอำนาจบารมีธรรมของหลวงปู่เป็นแน่หรือเขาเรียกกันว่าอภิญญาธรรมละกะมังจึงบันดลบันดาลให้เป็นไป ในหมู่ญาติโยมที่ไปเก็บหน่อไม้นั้นมีคุณย่าของท่านครูบาดำพันธ์อดีตเจ้าอาวาสวัดเขาสุกิมรวมอยู่ด้วยเมื่อคราวถวายเพลิงพระศพพระอาจารย์ผันอาจโรญาติโยมทั้งหลายที่เคยช่วยเก็บหน่อไม้ยังมาร่วมถ่ายภาพร่วมกับหลวงปู่ด้วยแม้บางคนแก่จนเดินไม่ไหวยังพยายามนั่งรถเข็นมาเพราะความเลื่อมใสในเมตตาธรรมและธรรมปฏิบัติที่เคยสั่งสอนอบรมมาให้เป็นแนวทางแก่กาลนั้นเป็นต้นมา ภาคเหนือและภาคกลางก็มีบ้างเป็นบางจังหวัดบางทีก็ข้ามไปยังประเทศลาวนอกจากนี้ท่านยังเข้าไปในเขตประเทศพม่าปักหลักบำเพ็ญภาวนาอยู่หลายเดือนกับชาวกะเหรี่ยงและในระหว่างบำเพ็ญตอนนี้แทบจะเอาชีวิตไม่รอดเนื่องจากไม่ได้ฉันอาหารตั้งหลายเดือนฉันเฉพาะผักและใบไม้พอประทังชีวิตอยู่เท่านั้นเพราะกะเหรี่ยงเขานับถือทูตผีปีศาจภาษาก็ไม่รู้เรื่องกันกว่าพวกเขาจะมีความเลื่อมใสศรัทธาในการอุปถัมภ์บำรุงร่างกายก็แทบแย่เมื่อร่างกายและกำลังดีพอแล้วหลวงปู่ก็เดินทางกลับมาพักที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์จนกระทั่งมีลูกศิษย์ของอาจารย์ท่านหนึ่งแนะนำว่าจังหวัดจันทบุรีเป็นสถานที่ประกอบพร้อมไปด้วยสัปปยะมีสถานที่สงบวิเวกหลายแห่งเหมาะแก่การบำเพ็ญภาวนาหลวงปู่จึงตกลงใจมาจันทบุรีเพื่อทดลองดูเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ หลวงปู่สมชายท่านเป็นผู้ต้องการหลุดพ้นมีปฏิปทาข้อวัดปฏิบัติเคร่งครัดต่อตรงพระธรรมวินัยและมุ่งหวังเทิดทูนพระศาสนามีศิลาจารวัตรที่งดงามสาธุชนทั้งหลายได้พบเห็นการปฏิบัติของท่านจึงเกิดความศรัทธา ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับ